ซีซีรถเกียร์ออโต้คัดคู่ใหม่กรณีรายการเต็มแม็กมีบันไดข้างแม็กไลเนอร์กระจกไฟฟ้าค่ะ
มาเลยค่ะมาพี่หนึ่งลูกค้าจอดรอตรงนี้แล้วนะคะ ลูกค้าชมรถได้เลยนะคะ กับ Toyota Revo Smart Cab ลูกค้า e p l a n e r กันนี้ค่ะ ลูกค้ารถ สิบหกจุดหกนะ สองพันสี่ร้อยสี่ รถเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้คัดคู่มือใหม่นะลูกค้ากรณีรายการเต็มด้วยลูกค้าตรวจสอบด้วยนะกรณีค่ะ ตรวจสอบค่าจ่ายกันด้วยค่ะราคาเปิดที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
เปิดราคาได้เรียนเชิญได้เลย
เปิดราคาไหมลูกค้ารถเกียร์ออโต้นะ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
ออโต้หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านเปิดราคามาแล้วค่ะสองสี่เจ็ดที่เราหมดให้ราคามาแล้วออนไลน์สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยนะคะกดไม่ได้แจ้งได้นะสองสี่เก้าออนไลน์ราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะสองแสนสี่หมื่นเก้าพันออนไลน์ห้าหนึ่งราคาไปแล้วค่ะสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันราคาสู้ต่อ bid ต่อสามพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนห้าหมื่นสามพันเลยนะสู้ต่ออีกไหมสองห้าพันราคาไปแล้วค่ะสองห้าห้าที่ไลน์ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้กดต่อได้เลยค่ะสองห้าห้าที่เราหมดแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่ออีกไหมสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยนะเจ็ดพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันราคาไปแล้วสู้ต่อยกได้เลยนะลูกค้าไม่ต้องรอนะเก้าพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนห้าหมื่นเก้าพันที่ลานมูลแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะสองห้าเก้าอยู่ที่ลานมูลนะหกศูนย์หกหนึ่งออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสองหกหนึ่งออนไลน์ราคาสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันแล้วนะสู้ต่อยกเลยสุขาสามพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนหกหมื่นสามพันที่ลานมูลแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะกดต่อไม่ได้แจ้งได้เลยนะคะสองหกสามที่ลานมูลนะหกห้าออนไลน์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองแสนหกหมื่นห้าพันราคาเจ็ดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะผ่านที่ลานนะสองหกเก้าที่ลานราคาไปแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสองแสนหกหมื่นเก้าพันที่ลานแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อ
เลยค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะมากกว่านี้เจ็ดหนึ่งออนไลน์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองเจ็ดหนึ่งราคาแล้วสู้ต่อยกใหม่กันลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมมากกว่านี้สามพันที่ลานราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองเจ็ดสามที่ลานหมดแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสู้ต่อ
เลยค่ะ
bid ต่อได้เลยนะได้มากกว่านี้ไหมมากกว่านี้เชิญเลยนะออนไลน์สู้ต่อกดราคาได้ห้าพันออนไลน์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองเจ็ดห้าราคาแล้วสู้ต่อยกได้เลยค่ะลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมคะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะเจ็ดเจ็ดที่ลานราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองเจ็ดเจ็ดที่ลานหมดแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อ
เลยค่ะ
bid ต่อได้เลยสองเจ็ดเจ็ดที่ลานหมดแล้วค่ะได้มากกว่านี้ไหมคะลูกค้ากดต่อได้เลยนะสองเจ็ดเจ็ดที่ลานหมดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันที่ลานนะได้มากกว่านี้ไหมมากกว่านี้ก็ต่อได้เลยนะสองเจ็ดที่ลานสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าพันออนไลน์แล้วค่ะแล้วก็สู้ต่อยกมาได้เลยค่ะสองเจ็ดเก้าอะไรนะสู้ต่อยกได้เลยลูกค้าสองไปหนึ่งไปห้าสองไปหนึ่งที่ลานแล้วค่ะไปแล้วค่ะสองแปดหนึ่งที่ลานบนแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้เลยนะสองไปหนึ่งที่ลานบนแล้วค่ะสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันนับสองสองแปดสามออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วก็สู้ต่อยกใหม่ค่ะลูกค้าได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสองเป็นห้าออนไลน์นะแปดห้าแปดเจ็ดที่ลานแล้วค่ะไปแล้วค่ะสองแปดเจ็ดอยู่ที่ลานประมูลแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสองแปดเจ็ดลานประมูลแล้วนะออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้เลยนะกดไม่น่าแจ้งได้นะคะสองแปดเก้าออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วก็สู้ต่อยกใหม่ค่ะเก้าหนึ่งที่ลานแล้วค่ะไปแล้วค่ะสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันที่ลานแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะสองเก้าหนึ่งลานมูลนะออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้เลยสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันที่ลานแล้วค่ะสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาทอยู่ที่ลานนะสามพันออนไลน์แล้วค่ะแล้วสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะสองเก้าสามออนไลน์แล้วค่ะสองแสนเก้าหมื่นสามพันสู้ต่อยกได้เลยนะสองแสนเก้าหมื่นสามพันแล้วค่ะเก้าห้าที่ลานแล้วค่ะไปแล้วค่ะสองเก้าห้าที่ลานแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะสองเก้าห้าที่ลานนะสองแสนเก้าหมื่นห้าพันสองแสนเก้าหมื่นห้าพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นห้าพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทอยู่ที่ลานนะออนไลน์ต่อเจ็ดพันออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะเก้าพันแล้วค่ะไปแล้วค่ะสองเก้าเก้าสามแสนหนึ่งพันที่ลานแล้วค่ะไปแล้วค่ะสามแสนหนึ่งพันที่ลานหมดแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้เลยนะสามแสนหนึ่งพันที่ลานสองแสนหนึ่งพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งพันนับสองสามแสนหนึ่งพันบาทอยู่ที่ลานประมูลนะออนไลน์สู้ต่อไหมสู้ต่อกดต่อได้เลยนะสามแสนหนึ่งพันบาทอยู่ที่ลานประมูลนะคะมากกว่านี้เฉลยค่ะสามแสนสามพันราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่กันลูกค้าสามแสนสามพันราคาไปแล้วห้าพันที่ลานราคาไปแล้วค่ะสามแสนห้าพันที่ลานหมดแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะสามแสนห้าพันที่ลานนะสามแสนห้าพันสามแสนห้าพันนับหนึ่งสามแสนห้าพันนับสองสามแสนห้าพันบาทอยู่ที่ลานประมูลนะสู้ต่อไหมสู้ต่อกดราคาได้เลยนะไม่ต้องรอนะสามแสนห้าพันบาทอยู่ที่ลานประมูลค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน ค่ะ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน หนึ่ง นับสอง เลยค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายกันในราคา สามแสนห้าพัน บาทขอชม wristband ณ ลานประมูลนะคะหมายเลข เก้าหนึ่งห้าหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เก้าหนึ่งห้าหนึ่ง ประมูลได้ สามแสนห้าพัน บาทค่ะถัดมาลำดับที่สอง